พาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศของการซื้อทองของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่นะคะ เรียกได้ว่าคึกคักค่ะขณะเดียวกันนะคะ ราคาทองก็พุ่งสูงขึ้นค่ะ ประชาชนชาวไทยมุสลิมนะคะ ต่างเดินทางทยอยนำครอบครัวไปเลือกซื้อทองรูปพรรณเพื่อเตรียมไว้สวมใส่ในช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายออิดิลฟิตรีกันอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศร้านขายทองที่จังหวัดยะลาเริ่มคึกคักแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ราคาทองจะพุ่งสูงเกือบแตะ 50,000 บาทนะคะ แต่ทองก็ยังคงเป็นที่นิยมของชาวไทยมุสลิม ในช่วงเทศกาลฮารีรายอค่ะ ซึ่งบรรยากาศผู้ปกครองทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียง ก็ได้นำเด็กๆ ไปเลือกซื้อทอง ไม่ว่าจะเป็นแหวนกำไลสร้อยคอสร้อยข้อมือ ตุ้มหูพร้อมกับลองสวมใส่ให้กับลูกหลานนะคะ รวมทั้งซื้อไว้สวมใส่เองด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อสร้อยข้อมือสร้อยคอเพียงอย่างเดียวในราคาตั้งแต่ 2 สลึงจนถึง 1 บาท ทางด้านนางจินตนาพึงรัศมี ร้านห้างทองไทยเส้งลง ถนนสายกลางเทศบาลนครยะลาก็ได้บอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเดือนของการถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิม คนก็เริ่มออกมาซื้อของ ซื้อทองให้ลูกหลานกันบ้างแล้วนะคะสำหรับราคาทองขึ้นมาเรื่อยๆ จากเดิม 45,000 บาทตอนนี้ค่ะ ขึ้นมาที่ 47,500 บาทแล้ว แต่กำลังซื้อและความสนใจในการสวมใส่ทองก็ยังคงเดิม ถึงแม้ว่าราคาทองจะสูงขึ้น ลูกค้าก็ยังมาซื้อกันตามปกติค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะก็จะมาซื้อใหม่ ซื้อทองในน้ำหนักสลึงหนึ่ง2 สลึงบ้าง ซึ่งจากที่เคยซื้อสร้อยคอ 1 บาทก็ลดเหลือแค่ 1 สลึงแล้วก็ 2 สลึงเท่านั้นค่ะ และช่วงนี้นะคะ ราคาทองก็เดายาก แต่คิดว่ากำลังซื้อของพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็มาเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นที่นิยมในเรื่องของการสวมใส่ และก็เป็นความสุขที่จะให้กับตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงลูกหลานในช่วงของเทศกาลฮารีรายอที่จะถึงนี้ค่ะ